ฟู่คังอัน ขุนนางชาวแมนจูและขุนพลแห่งราชวงศ์ชิง ฟู่คังอัน ชื่อรอง เหยาหลิน เป็นขุนนางชาวแมนจูและขุนพลแห่งราชวงศ์ชิง เขามาจากตระกูลฟู่ฉาและกองธงขลิบเหลืองของแปดกองธง ฟู่เหิง บิดาของฟู่คังอัน น้องชายของจักรพรรดินีเซี่ยวเสียนฉุน ดำรงตำแหน่งอัครเสนาบดีในช่วงกลางรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง ฟู่คังอันดำรงตำแหน่งต่างๆ ตลอดรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง เหตุการณ์การจลาจลในกานซูถูกปราบปรามโดยฟู่คังอันพร้อมกับอากุ้ยและหลี่ฉือเหยาในปี ค.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ในขณะที่เหอเซินถูกเรียกตัวกลับระหว่างการปราบปรามจลาจล ในปี ค.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ผู้คนสามแสนคนเข้าร่วมในการกบฏของหลิน ชวงเหวินในไต้หวันเพื่อต่อต้านราชสำนักชิง ฟู่คังอันสั่งทหารสองหมื่นนายเข้าปราบปรามการก่อการจลาจล ในปี ค.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กองทัพกูรข่าของเนปาลได้รุกรานทิเบต และองค์ทะไลลามะที่แปด ซัมเป กยาโซ ได้หลบหนีออกจากลาซา และได้ร้องขอต่อราชสำนักชิงให้ช่วยเหลือ จักรพรรดิเฉียนหลงจึงแต่งตั้งฟู่คังอันให้เป็นผู้บัญชาการรบที่ทิเบต